สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดคุยในส่วนตัวงาน macbook Pro นะผม A1708 นะครับก็ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอนะผม มีเส้นนะครับผม จอยังเครื่องยังเปิดติดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะผมมีอาการก็คือจอเป็นเส้นนะครับ เป็นภาพลายๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขนะผมช่างหนึ่งได้ทำการแก้ไขในส่วนของตัว สายแพรจอไปนะครับผมหน้าตาของมันก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้อาการยอดฮิตนะผมที่ช่างหนึ่งได้เจอค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับผม นะฮะสายแพรจอเนี่ยจะชอบเสียนะผมตั้งแต่เครื่องปี 2016 นะผมจนถึง 2020 เลยนะฮะที่ช่างหนึ่งได้เจอนะไม่ว่าจะเป็นตัว 13 นิ้วหรือ 15 นิ้วนะฮะก็เจอค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจออาการประมาณนี้นะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะฮะก็ทางเรายินดีให้บริการเลยนะผมสำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ